มีใครเคยเจอปัญหารดน้ำแล้วน้ำแรงเกินไปหรือจะต้องบีบสายยางให้เจ็บนิ้วเจ็บมือไหมคะ นี่เราเจอแล้วค่ะตัวช่วยดีงามมากๆเลย นั่นก็คือหัวรดน้ำ สองพัน รูนั่นเองนะคะ น้ำมันนุ่มมาก ไม่กระแทกกระเทือน ไม่ดินไม่กระจายนะคะ ต้นกล้าก็ไม่ล้ม แล้วเขายังแถมตัวต่อกับสายยางมาให้ต้องสองอันเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งหกหุ่นและสี่หุ่นนะทุกคน ผู้หญิงอย่างเราก็ต่อเข้ากับสายยางที่บ้านได้ง่ายมากๆนะคะ เพราะเขามีเกลียวหมุนเข้าหมุนออกได้ง่ายๆเลย ของที่บ้านเนี่ยเรามีของเก่าอยู่แล้ว เราก็เลยต่อเข้ากับของเก่าไปก่อน และตรงหัวรดน้ำก็มีคันโยกปิดเปิดวาล์วน้ำด้วยนะคะ สะดวกมากๆเลย เพราะว่ามันอยู่ตรงนิ้วเรา เราก็แค่โยกเปิดโยกปิดเวลาเราขยับสายยางนะคะ ทุกคน เห็นไหมคะว่าง่ายกับชีวิตมากๆเลย ต่อไปนี้นะคะ การรดน้ำผัก รดน้ำต้นไม้ก็จะไม่ยุ่งยากอีกต่อไปแล้วค่ะ